นะฮะ เขาน่าจะเอา ไอ ดี อะไรก็ได้นะที่เข้ามาเข้ามาเข้ามาเนียนอ่ะเข้ามาเนียนดูอะไร อยากได้โลโก้คำว่า PUBG Mobile ตรงนี้มากเลยเห็นปะ ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยตรงที่ Omlet เนี่ย คือตอนนี้ครับกำลังทุกคนครับใครที่อยู่ใครที่อยู่ฟังได้ยินนะ คือเพียงอยากจะตัดสติกเกอร์ ตัดสติกเกอร์ไปติด นะครับตัดจะตัดสติกเกอร์ไป ติดหลังรถ อยากอยากจะทำแบบ Omlet เนี่ย Omlet แล้วก็เป็นเป็นของเรา มันต้องพิมพ์ยังไงมีใครรู้บ้าง เต่ารู้ไหมเต่าพอจะมีความรู้พี่จีนไม่น่าเลยเต่าเต่าพอจะรู้ไหม โอเคครับตอนนี้เรามากันทั้งหมดแปดทีมเหมือนเดิมครับพี่จีนไม่อยู่นะเตะไปแล้วนะครับ นะครับเรามาดูวงกันเลยฮะ โอ้โหครับ วง ลายเครื่องบินที่คุ้นเคยครับซ้ายบนยันขวาล่างอย่างนี้พื้นที่เล่นทั้งซ้ายทั้งขวาครับเหลือๆครับแต่ว่าจะมีใครที่ลงเมืองใครหรือเปล่าครับ Power Plant น่าจะมีมานะเอาละครับโนบิตะครับ โนบิตะกับพี่เต้ครับขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะครับโนบิตะกับพี่เต้ครับ Power กิจครับเอ้ย Power Plant ครับมีตีกันหรือเปล่าโอ้โหพี่เต้เลือกออกครับ แล้วก็ด้านบนเป็น อ่าชิปหยาดโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะลงด้วยกันครับก็แยกกันเหมือนเดิมอ่าแต่ตอนนี้ด้านบนครับไอโบคครับ ไอครับไอบอกครับไอบอกไปแล้วครับสองทีมจะถึงไหม นะครับ เอาละครับภูผาเข้ามาแอบดูแล้วครับทุกคนครับ ภูผาเข้ามาแล้วครับ กอนฮัทครับเป็นโยรุกับสมายแล้วก็เอาแล้วครับด้านบนมีปะทะแน่นอนครับผมขอตัดไฟไปที่ด้านบนขวาแล้วกันนะครับ เอาละครับเป็นก๊อตครับกับภูผาครับภูผาแอบเข้ามาดูจังหวะนี้ภูผาพี่ก๊อตสเปรย์ไปก่อนครับพี่ก๊อตด้านขวามีมี่อ้าวเจอเจอมี่นะฮะ เอาละครับ ตี้ของน้องมี่ครับ มี่จะไปก่อนหรือเปล่าครับ จังหวะนี้มาดูครับน้องมี่ได้มาเป็น เอ็ม โฟร์ ครับ แต่ไม่มีเกาะไม่เฮ้ยมีเกาะสามเลยเหรอเอาหมวกนะครับได้มาแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนมี่ฮะเพื่อนมี่ไม่มีอะไรเลยหรือเปล่าอยู่ด้านบน ซีหลุดอ่ะซีหลุดเรียบร้อยครับ เอาละครับจังหวะนี้โอ้โหเดินมางัดเดินมายัดกันนะครับจังหวะนี้น่าจะถอยไม่ทันหรือเปล่า ถอยทันไหมครับจังหวะนี้สวยสวยโอ้เรียบร้อยครับไม่ทันครับโดนยิงหลังเข้ามาครับ โอ้เขาดักไว้อยู่นะแล้วเขาเดินชิดเลยหรือเปล่าครับ โอ้โหจังหวะนี้ซีต้องเสียเพื่อนไปก่อนเอ้ยไม่ใช่ซีมี่ครับ โอ้โหมี่ต้องเสียเพื่อนไปก่อนเลยครับตั้งแต่ต้นเกม ซีหลุดเหรอทำไมซีหลุดล่ะ อ้าวสมายก็หลุดเหรอ ไมายก็หลุดเหรอ แล้วแล้วสมายอ่ะสมายหลุดเหรอ แอล สมายทำไมหลุดนะ อะไรนะ มันเตะผมออกมาใครวะเตะวะ ใครเตะ มันเตะได้ด้วยเหรอ เอาแล้วพี่แบงค์หมดหมดบัตรสร้างห้องแล้วนะ เกมนี้เกมนี้โมเกมนี้ไม่ได้แล้วเด้อ <laughs> เกมนี้ไม่ได้แล้วเด้อมันไปเตะตอนไหนพี่แบงค์เป็นคนเตะมันออกนะ พี่แบงค์เตะมันออกแล้วแบงค์ก็อันนั้นเลยก็เห็นยังอยู่กันครบไม่ใช่เหรอ โอ้แม่งเอ้ยพวกหานี้ เอาชื่อมันไปไปแบนเลยทุกคน เอาครับจังหวะนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันครับเรื่องนี้จังหวะนี้คือเฮ้ยชุบได้เฉยนะ เอาละครับชุบได้เฉยครับ ยังอยู่นะยังอยู่นะ ยังอยู่นะครับมี่นะฮะ น้องมี่กับฟ็อกซี่ยังอยู่นะ นะครับเอาละครับเป็นเรื่องครับเขาเอาคืนแน่นอนครับเจ้าภูผาครับ เอาละครับก๊อตกับภูผาครับภูผาเจ็บเหมือนกัน นะฮะ โอ้โหเสียดายครับ เอาครับสเมิร์ฟคุงครับยังอยู่นะ อืมเสียดายจริงๆครับเจ้านิวก็เล่นคนเดียวนะเพื่อนไม่มา แล้วก็เป็นโยรุคนเดียวเหมือนกันโอ้โหผมนึกว่าครบแล้วนะเสียดายว่ะ แม่งมันเร็วจริงว่ะพวกนี้ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับนี่คือเกมที่สองแล้วเด้อ เรามาอยู่กับแผนที่รีวิกนะครับแผนที่ที่คุ้นเคยเนาะ นะครับแผนที่นี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีรวมนะฮะ หรือยี่สิบก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ทีมที่มีคะแนนนำอยู่น่าจะเป็น ทีมใครเดี๋ยวผมขอดูรายชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ ทีมได้อันดับหนึ่งนะครับเกมที่แล้วเนาะเป็นพี่โทนโนบิตะเนาะ อันดับสองเป็นมี่กับ ฟ็อกซี่มีหนึ่งคิวนะครับ พี่โทนกับโนบิตะมีหกคิวนะฮะ อันดับที่สามเป็นไม้ครับกับโยรุครับมีสามคิวอันดับที่สี่เป็นภูผากับก๊อตนะครับสามคิว นะครับแล้วก็อันดับห้าเป็นสเมิร์ฟคุงนะครับกับแมมิกเนาะมีศูนย์คิว แล้วก็ อันดับหกครับเป็นเฟสทีม กับเจ้านิวนะครับมีหนึ่งคิวนะครับอันดับเจ็ดเป็นซีพัทยานะครับ ส้มกินะครับอันดับแปดเป็น พี่เต้ครับกับดาร์กเดวิลนะฮะ อันดับหนึ่งน่าจะเป็นน่าจะอันดับหนึ่งบวกสิบห้าแต้มนะครับ ตามตามกฎระเบียบหรือเปล่าอ่าประมาณนั้นครับอันดับหนึ่งสิบห้า นะครับอันดับสองสิบสองเนาะก็ลองดูครับ แต่ตอนนี้คิวโด่งเลยครับโนบิตะกับโทนครับพี่โทนเรานี่นะครับ โอกาสให้น้องไม้ไปแก้มือก็ไม่ได้ครับหลุดครับน้องไม้โอ้โหคือเกมเกมสุดท้ายครับ น้องไม้คือ กับโยรุคือต้องเก็บทั้งหมดทุกทีมครับเพื่อจะคว้าแชมป์ในรายการนี้นะฮะ ต้องทำให้ได้นะฮะ เกมหน้านะฮะ เกมสุดท้ายแล้วนะครับเอาด้านขวามีเปิดน้องเกิดขึ้นครับโอ้โหท่านผู้ชมไม่มีอะไรพิมพ์บอกเลยครับ เขาชุบกันขึ้นมาได้อีกแล้วครับ แล้วตอนนี้ยาก็หมดเหมือนกันนะครับเอาละครับจังหวะนี้เหนื่อยครับ เขาชิดแล้วนะ เอาละครับเขาชิดครับยาหมดครับ เฮ้ยมีครับ Energy Drink แล้วก็ยาแก้ปวดยาแก้ปวดสิเออ เอาเขาเริ่มชิดครับ โอ้เขาชิดเฉยเลยครับแล้วภูผาอยู่ไหนวะ ภูผามันแอบมองตรงไหนวะภูผา ภูผาอยู่ข้างล่างบ้านเหรอ เอาครับภูผาเดินชาร์จครับจังหวะนี้ภูผาเลือกชาร์จขึ้นมาหรือเปล่า ยังครับ นี่ครับ น้องมี่ระวังมันขึ้นข้างบนไปยิงมี่นะ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ขึ้นมาแล้ว เห็นด้วยครับ โอ้โห ชัดๆสวยๆจังหวะนี้เรียบร้อยครับ สกาคูณหกครับพี่ก๊อตครับเก็บน้องมี่ออกไป โอ้โหเอาละครับ คือโดนเปิดน็อกก่อนเร็วครับแล้วคราวนี้ไม่มีโอกาสได้ไปฟาร์มเนาะแต่ฝั่งนี้เขาฟาร์มเต็มไง นะครับ เอ้ยจังหวะนี้สกาเคาะเอาละครับจังหวะนี้ ต้องไปก่อนหรือเปล่าครับน้องมี่ครับ ด้านล่างก็จะชิดนะครับด้านบนก็จะยิงเอายังไงครับฟ็อกซี่ครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นผมนี่กัดลิ้นตัวเองตายไปแล้วครับ <laughs> กำระเบิดตายไปแล้วนะครับ สวัสดีสเตฟานด้วยนะครับสองสองเจ็ดเจ็ดสวัสดีทักทายกันครับนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ทักทายกันนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นเพียงจังหวะนี้แหละครับยืดเยื้อครับ กัดลิ้นตัวเองตายครับ เสียเวลานะครับเล่นอย่างเงี้ย แล้วเป็นแมปเล็กด้วยนะครับภูผาเลือกถอยหรือเปล่า โอ้ดูวงครับวงแรกมาครับกลางๆวงเป็นโนบิตะกับพี่โทนครับวงเสิร์ฟเข้าหาจริงๆเลยนะครับแชมป์เกมที่แล้วนะครับ ด้านกอนฮัทครับก็จะยังเป็น ทางด้านของโยรุอยู่ครับอยู่กับเจ้านิวอยู่บนเขาเขากอนฮัทนะนะครับสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับนนศูนย์สองศูนย์สี่สวัสดีครับ นะครับนี่เป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ พับจี แบบดูโอนะฮะ แจ้งอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ด้านล่างครับเป็นของพี่เต้เลยนะครับ นะครับด้านล่างสุดๆเลยนะครับ เอาละครับจังหวะนี้หมดครับน่าจะเรียบร้อยครับ หรือว่ากะว่าจะลากไปด้วยสักคนเหรอครับวงไม่เจ็บเท่าไหร่นะ มีโอกาสฟาร์มได้นะครับแต่น้องเขาไม่เลือกฟาร์มก่อนนะจริงๆเข้าเข้าโบสถ์ได้นะ เรียบร้อยครับไปหวันครับจบเป็นทีมแรกไปครับสำหรับ สล็อตที่ สามนะครับน้องมี่เรานี่เอง นะครับ สวัสดีพี่น้ำด้วยนะครับน้ำน้องผักครับ แอดมินเราเข้ามาแล้ว นะครับเอาครับวงที่สองเสิร์ฟอย่างไวครับกลางวงยังเป็น power plant อยู่นะครับ โอ้โห ก็ยังเสิร์ฟมาให้ทางพี่โทนกับโนบิตะเราอยู่นะครับ เอาละครับ คะแนนรอบแรกในแชทค่ะขอบคุณมากนะครับ ในแชทไหนคะ เอามาแปะในนี้เลยได้ไหมอ่ะเอามาแปะใน stream เลยได้ไหมครับ มันแปะในในใน stream ได้ไหม มันแปะใน stream ได้ได้ไหมครับ ถ้าแปะได้รบกวนด้วยนะครับไม่ได้ค่ะอ๋อ เอาครับจังหวะนี้เจ้านิวครับเข้ามาดงตีนครับ เจ้านิว เจ้านิวเอาโหเจ็บเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นทางพี่โทนนะยิงเข้าไปนะ เอาละครับเจ้านิวครับ ขับรถผ่านลืมดูด่านนะครับ เอาครับอย่างนี้เขาเดินชิดแน่นอนครับเจ้านิว เอาครับเจ้านิวนิ่งอย่างนี้คือเปิดโปรครับ นะครับเจ้านิวเปิดโปรนะจังหวะนี้เจ้านิวเปิดโปรนะครับ ว้าว เรียบร้อยครับเจ้านิวครับเจ้านิวโยนเกมทุกคน ไอ้นิวมันโยนเกมนะทุกคนนะ ไอ้นิวมันโยนเกม ไอ้นิวมันโยนเกมทุกคน <coughs> ไอ้นิวมันโยนเกมอ่ะ ฉันจะบอก ครับคะแนนรอบแรกมาแล้วเด้อเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ทุกๆคนได้ชมนะฮะคะแนนรอบแรกนะครับตอนนี้เอาละครับจังหวะนี้พี่เต้ครับฟรีๆเลยหรือเปล่ายังไม่ยิงครับโอ้โห ยังไม่ยิงนะครับพี่เต้จังหวะนี้ฮะ นี่คือคะแนนรอบแรกครับทุกคนนะฮะมาแล้วครับคะแนนรอบแรก เอาไปเบิ่งกัน นี่ครับคะแนนรอบแรกครับ เอาไปดูกันก่อนเลย นะครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับนี่คือเกมที่สองแล้วนะครับเป็นแมป รีวิกนะครับจังหวะนี้พี่เต้ใช้เป็น เอ็ม โฟร์ นะครับ ถ้าเป็นสไนก็น่าจะน่าจะถ้าเป็นสไนน่าใช้ พี่ผมตายอย่างเรียบร้อยครับเจ้านิวครับเอาละครับวงที่สาม เด้งกลับมาหายังเหมือนเดิมครับเสิร์ฟให้โนบิตะ กับพี่โทนเหมือนเดิมแต่ตรงนี้มีไฟครับเอาละครับชนกันแน่นอนครับ แล้วก็พี่โทนเปิดน็อกดาร์กเดวิลไปครับเอาละครับเพื่อนโดนน็อกโอ้โหจังหวะไกลครับ พี่โทนสเปรย์มาไกลจัดครับช็อตนี้โอ้โห เอาละแล้วทีมที่อยู่ตรงกลางครับ คือสเมิร์ฟครับจังหวะนี้อ่าครับสเมิร์ฟสเมิร์ฟไปเปิดน็อกโนบิตะได้ครับอ่าจังหวะนี้สวยครับแล้วลากไปเลยหรือเปล่า อืมสเปรย์ช็อตนี้สวยครับ โอ้ยดีๆเรียบร้อยโอ้โห จังหวะนี้ครับเก็บสองไปครับสเมิร์ฟครับสเมิร์ฟเก็บหนึ่งเหรอ มันมีเก็บไปเอ็มหนึ่งโอ้โหเอาละครับเก็บอันดับหนึ่งออกไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยครับแชร์ไปที่โพสต์ตัวเองนะครับโทรศัพท์ผมร้อนมันเลยเด้งออกโอเคครับ นะฮะ โอ้โหใครที่เข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะครับแชร์ไปที่ไหนก็ได้แชร์ไปเลยครับแชร์ไปไกลๆครับ ไปอวกงอวกาศแชร์ไปเลยครับโอ้โหได้มาอีกสองคิวนะครับสองคะแนนครับ <laughs> ไงพี่โทนโอ้โหตายเลยโอ้จังหวะนี้โดนเด็กมันซ้อนนะฮะ โดนแจมไงเราไปยิงเพลินๆนะเอาละครับจังหวะนี้กลับกลายว่าทีมพี่เต้ครับ นะครับดึงกันขึ้นกลับมาได้เป็น สองสอง เหมือนเดิมครับแต่ทีมที่สังเวยไปคือทีม ของพี่โทนกับโนบิตะนะครับเอาละครับด้านขวาบนมีไฟหรือเปล่าครับเป็นทางด้านของซีพัทยาครับ กับส้มกี่ครับเล่นขอบวงด้านบนขวามาแต่ด้านหน้ากำลังจะเจอกับภูผากับ พี่ก๊อตเราหรือเปล่าภูผาเปิดโปรยังครับจังหวะนี้ดูครับ ดูภูผาครับตัดภาพที่ภูผาครับ เอาละครับภูผาครับนี่ครับ เนี่ยภูผาเนียนครับดูครับจังหวะนี้ครับ ภูผาเห็นแล้วนะครับภูผา ภูผาเห็นไหมครับภูผาทำเป็นไม่เห็นภูผาเห็นแล้วจังหวะนี้คูณหก เอ็ม โฟร์ นอนอืม เอาละครับจังหวะนี้ครับหลุดไปได้ครับส้มกี ส้มกีเอาจังหวะนี้เพื่อนสเปรย์ไปหาส้มกีส้มกีมี damage ไหมส้มกีเจ็บนิดนึงครับอ่าเคาะครับ เฮ้ยมันกดปรับ auto กับ semi ทันเหรอวะภูผา ร้ายกาจว่ะอ่าจังหวะนี้ครับภูผา จะนอนยิงครับยังไงเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยครับภูผาครับเปิดน็อกด้วยชุดเดียวสามนัดเองมั้งครับ เก้านัดเนาะยิงไปอ่าเคาะครับเคาะก๊อตเคาะเคาะอ่าแล้วก็วงที่ห้าครับ วงที่ห้าหรือวงที่สี่วงที่สี่เด้งไปแล้วครับอ่าแล้วครับกลางวงเป็นของเสมอครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับ เอาละครับจังหวะนี้ภูผา เหมือนเดิมครับมันเป็นวิธีการเล่นของน้องซีพัทยาครับ คือพอเพื่อนโดนยิงปุ๊บก็ปล่อยเลยอ่าครับ ภูผาครับ ภูผายังเนียนอยู่ ยังเนียนอยู่ภูผารอเป็นไงครับภูผา อืมเป็นไง ภูผามันรู้นะว่ามีอีกตัวหนึ่งอะแต่มันเนียนไง ภูผามันรู้ไงภูผามันโคตรเนียนอะภูผามันก็เล่นเนียนเหมือนกันเชื่อผมดิ เออภูผามันก็เนียนเหมือนกันภูผาของจริง <laughs> ทำเป็นทำเป็นแบบเหมือนไม่มีใครไม่มีใครอยู่ไงแต่แบบเห็นแล้วอะไรเงี้ยอย่าขยับนะเนี่ย ดูครับจังหวะนี้ครับภูผาครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับพี่เต้เอาพี่เต้ไปเปิดน็อกอันนี้แล้วก็ซีพัทยาสวนกลับมาเจ็บเหมือนกันครับ เอาละครับ พี่เต้เข้าด้านหลังนะฮะ แล้วก็พี่เต้เก็บเสมอออกไปแล้วก็เอ้ย เอาละครับโยรุครับไปเปิดน็อกก๊อตด้านหลังโยรุยิงมาจากไหนครับ โอ้โหเอาละครับ โยรุได้มาหนึ่งเหมือนกันนะ เอาซีพัทยายังอยู่ครับ โอ้โหโยรุอย่างสวยครับเข้าด้านหลังมาก็คือเก็บไปหนึ่งแล้วก็ทางด้านของพี่เต้ครับเดินชิดเลยนะครับจังหวะนี้ พี่เต้กับดาร์เดวิลครับ แล้วก็เป็นใครเอ่ยครับเรียบร้อยหรือเปล่าครับแม็ก โอ้โหเอาละครับเสียเพื่อนเป็นหนึ่งครับ เนี่ยฮะ จังหวะนี้ ปั๊มยากลับขึ้นมาได้แล้วก็ต้องวิ่งก่อนครับด้านขวายิงมาไกลๆครับ แล้วก็เป็นทางภูผาครับไปเก็บซีพัทยาออกไปจบเกมออกไป เป็นแต้มของภูผามาอีกหนึ่งคิวครับ โอ้โหจังหวะนี้หนีมาได้นะเอาละวงเด้งมากลางวงเป็นของพี่เต้เลยครับ แล้วก็เหลือภูผาอีกหนึ่งคนจังหวะนี้สเปรย์หาใครครับแล้วก็เรียบร้อยครับภูผาโดนเก็บออกไปโดยพี่เต้เราเองโอ้โหกลับมาอย่างดีครับเกมที่แล้วจบอันดับแปดครับเกมนี้จะจบอันดับหนึ่งหรือเปล่าดูครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหอย่างสวยๆครับพี่เต้ฮะ เหลือสามทีมสุดท้ายครับสองหนึ่งหนึ่งฮะ สวัสดีครับสวัสดี ทักทายกันคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยทุกคนเลยนะครับที่เข้ามานะครับ นะฮะ อันนี้คือเกมที่สองจริงๆอยากจะให้แบบเล่นทั้งวันนั่นแหละ นะครับแต่ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> จังหวะนี้ครับ Dark Devil ครับกับพี่เต้ครับนะฮะน่าจะอยู่กลางวงโอ้โหตอนนี้โยรุยากแล้วครับที่จะเข้าวงนะฮะ โอ้แล้วพื้นที่เปิดด้วยนะครับ อีกหนึ่งคนครับมิมิกครับ ไก่อยู่ต่อหน้าครับไก่อยู่ในมือครับสำหรับสล็อตที่หนึ่งครับ ตอนนี้ทางด้านของ โยรุซึมเข้ามาได้เฉยแล้วก็มีสเปรย์จากใครครับ จังหวะนี้เอาละครับดาร์คเดวิลเข้ามาแต่ทุกคนไม่ไม่มีใครเห็นไม่ไม่มีใครเห็นโยรุนะ เดี๋ยวผมเรียบร้อยครับโยรุนั่นไงครับโยรุได้มาอีกหนึ่ง kill เปล่าโยรุโอ้ พี่เต้ trade กลับมาเรียบร้อยครับเอาละครับหนึ่งหนึ่งครับ ดึงกลับมาได้ไหมโอ้โหจังหวะนี้ คือจังหวะนี้โยรุเขาจะลากแล้วนะครับแต่แบบพี่เต้เดินลงมา trade ทันครับ เอาละครับโอ้โหผมว่าแล้วไม่มีใครเห็นนะครับจังหวะตะกี้เห็นไหมฮะ นี่คือการเล่นแบบ ไม่ใช้อะไรช่วยนะฮะ มันจะเดินแบบอย่างเงี้ยเดินให้เขายิงได้อะไรอย่างเงี้ย เอาละครับ trade กันมาได้เป็นสองหนึ่งครับจังหวะนี้ลุ้นช่วยกันหน่อยแล้ววงครับ คือ จริงๆช็อตเนี้ยถ้ารีบร้อนก็ต้องเดินเก็บนะฮะ ถ้าใจเย็นนี่รอเดินออกมาวงได้เลยเอาแต่ว่าทางนี้เขาจะเลือกเล่นแล้วครับเอาละครับจังหวะนี้เขาจะให้มันจบในตรงนี้ครับ ดูช็อตนี้ครับพี่เต้ครับจังหวะนี้ แล้วก็เป็นเรียบร้อยครับดาร์คเดวิลเก็บไปหนึ่ง kill